อ่ะก็ สวัสดีครับไม่เอาบางโอน ก็คลิปนี้ มา อัปเดตพี่น้องเอ้ย อัปเดตข้าวเหนียวกขหก อืม ก็พอดีว่ามีไอ้ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นบอกว่าไอ้ ข้าวเหนียวกขหกของผมนี่มันมันบางเพิ่นว่า มันบาง อืม ก็ถามว่าบางไหม ผมก็ว่าพอดีผมว่าบ่บางดอก อืมไม่บางผมว่าพอดีนะ เพราะว่าอย่าง ถ้าข้าวนาหวานเนี่ยพี่น้องข้าวหน้าหวานนี่ ถ้าเราหว่านถี่เกินไปเนี่ยพี่น้องนี่มันสิเป็นแบบนี้ เห็นบ่นี่ เบิ่งนี่พี่น้องอันนี้มันบ่แม่นหน้าผมเด้นี่ นี่พี่น้อง มันสิเป็นแบบนี้เด้ หว่านถี่นี่ใช่ว่าใช่ว่าจะได้ข้าวเยอะนะพี่น้อง เห็นบ่นี่ มีแต่ใบพี่น้องฮวงบ่มีเลย ฮวงนี่จอรอเจแลพี่น้อง เราตรงกันข้ามนี่เบิ่งฝั่งนี้ อันนี้ข้าวเหนียวกขหกพี่น้อง เบิ่งฮวงเขา ต่างกันบ่พี่น้อง ต่างกันไหม อืม มาเบิ่งฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ เป็นไงฮวงเขา ได้แต่ใบพี่น้องนี่ได้แต่ใบ ฮวงเขานี่จอรออยู่อืมจอรอแจแลน่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหว่านถี่จนเกินไปพี่น้องหว่านถี่จนเกินไป นี่ตรงกันข้ามฝั่งนี่ เห็นบ่ อันนี้มันบางนะเห็นบ่ทรงไอ้มองไปแล้วก็ ไม่เป็นอันนั้นเลยแหละเห็นบ่แต่ว่ารวงข้าวนี่พี่น้อง มันดกดีเด้พี่น้อง ฮวงนี่ดกดี ฮวงดกฮวงใหญ่พี่น้องก็เบิ่งเอาวะนี่ อืมเบิ่งเอานี่สังเกตเบิ่ง นี่ แล้วมาเบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันถี่ก็จริงพี่น้องมันถี่ก็จริงแต่ฮวงเขามันน้อยเลยพี่น้อง เออเพราะว่าอะไรเพราะมันแย่งปุ๋ยกันนะพี่น้อง แล้วก็ถ้าเราหว่านถี่จนเกินไปนี่พี่น้องถ้าเราหว่านถี่จนเกินไปนี่ มันสิเปลืองข้าวปลูกพี่น้อง เปลืองข้าวปลูก แล้วก็รวงข้าวนี่จะเล็กพี่น้อง แล้วก็เสี่ยงที่ข้าวนี่จะเป็นโรคด้วยเด้พี่น้อง อืมเสี่ยงที่จะเกิดเพลี้ยด้วยนะ เออว่าง่ายก็คือมัน มันฮวงมันบ่ดีดอกพี่น้องบ่ค่อยดีดอกอืมบ่คือสู่สู่ข้าวไอ้ ที่เฮาหว่านห่างๆแหน่จักหน่อยเออแต่ก็ไม่ถือว่าห่างมากนะพี่น้อง เออก็ก็ไม่ถี่มากจนเกินไปน่ะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็เบิ่งฮวงข้าวนี่พี่น้อง รวงข้าวก็ห้วย ก็โอเคอยู่นะพี่น้องผมว่า เออแต่เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตอนเกี่ยวนี่ ว่ามันจะได้มากหรือจะได้น้อยสักแค่ไหน เออแต่ดูด้วยสายตาก็ก็โอเคนะ เป็นที่น่าพอใจนะฮวงข้าวก็ใหญ่ดีอยู่เด้ล่ะ เออก็พี่น้องเบิ่งฝั่งนี้ว่านี่ ฝั่งนี้นี่หว่านถี่นี่ เบิ่งนี่มีแต่ใบเห็นแต่ใบพี่น้องบ่เห็นฮวงข้าวเลยนี่ เพราะว่าหยังเพราะว่าใบมันหงำแล้วพี่น้องใบมันใบมันหงำฮวง เออฮวงกับใบน่ะเท่ากัน แต่พอมาเบิ่งฝั่งนี้ฮวงนี่เฮ็ดกล้วยช่วยอยู่ ใบนี่บ่ค่อยมีเลยนี่เบิ่งนี่พี่น้อง แล้วก็ไม่เปลืองปุ๋ยด้วยพี่น้องเราเราหว่านประมาณนี้เราจะไม่ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ย อืมแต่ตรงกันข้ามอ่ะ ฝั่งนี่สิเปลืองปุ๋ย เออเปลืองปุ๋ยพร้อมเสี่ยงที่จะเกิดเพลี้ยด้วยเออเสี่ยงที่จะไม่ได้ข้าวด้วย อืม กับพี่น้องก็สังเกตเบิ่งว่าไอ้นาไหนที่มันถี่ๆนะพี่น้อง มันสิเป็นเชื้อราหรือว่าเป็นเพลี้ยนะมันสิย้อนตายลงเป็นหลุมเป็นหลุมเขาเรียกว่าล่าหลุมน่ะเออมันเสี่ยงมากเลยนะพี่น้องมันสิเกิดเชื้อราหรือว่าอาจสิบ่ได้ข้าวเปลืองข้าวปลูกซื่อๆนะพี่น้อง เออก็ตรงกันข้ามนี่เบิ่งนี่ อันนี้ก็ ก็เบิ่งนี่บางบ่ล่ะ ก็ผมก็ว่าพอดีนะผมว่าไม่บางนะเท่าๆนาดำมาเลยพี่น้องอืมพอๆกับนาดำมาเลยผมว่า อืมบ่เปลืองปุ๋ยพร้อมก็ นี่แหละอัปเดตให้เบิ่ง ตัดใบข้าววันที่สามกันยาพี่น้อง สามกันยา อืมก็ ก็ผลก็เป็นที่น่าพอใจพี่น้องอืมผลเป็นที่น่าพอใจขอแค่ ขอแค่เราบำรุงได้เนี่ยพี่น้องบำรุงได้เออน้ำต้องได้อืมเพราะน้ำก็อย่าให้ขาดปุ๋ยก็ต้องได้นะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่า เดือนกันยาก็อย่างว่ามันเป็นช่วงเวลาที่กระชั้นชิด อืมแม่นบ่ล่ะ ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนี่พี่น้อง อืม ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วแหละ นี่ตรงเออเบิงเบิงก็มีมีที่ล้มบ้าง เห็นบ่นี่ข้าวเหนียวก็คอหกผมนี่กัน มันสิสุกนำหลังเขาเพราะว่าหยังเพราะว่าผมตัดช้าแม่นบ่ล่ะแต่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ก็เขาก็สุกก่อน เขาก็พอเกี่ยวเลยเด้ เออแต่ก็ ยังบ่มีรถเกี่ยวมาพี่น้องเวิงนี่ เออ ก็นี่แหละเป็นผลดีเหมือนกันนะเนาะเออเขาสุกก่อนก็ใช่ว่าจะได้เกี่ยวก่อนแม่นบ่ล่ะเออเพราะว่าหยังเพราะว่ารถเกี่ยวมันยังบ่มาพี่น้อง <laughs> เออ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องมาอัปเดตให้ พี่น้องเบิ่งตัดใบข้าวเดือนกันยาพี่น้องต้นเดือนกันยา ฮวงข้าวกุ้ยช่วยพี่น้องเอ้ย บ่คาจะรอจะแลเด้อนี่ อืมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากมายมาอัปเดตเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม